สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง One Piece กันนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยถังไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำบนเรือสำราญสุดหรู มีกะลาสีสองคนเห็นถังไม้ที่ลอยอยู่กลางทะเล บนเรือสำราญกำลังจัดงานเต้นรำอย่างเป็นทางการสำหรับผู้โดยสารที่ร่ำรวย และในหมู่คนรวยนั้น เด็กสาวน่ารักได้รับเชิญให้เต้นรำกะลาสีเรือสองคนดึงเชือกเพื่อดึงถังไม้ขึ้นมา อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาดึงมันขึ้นมาได้กะลาสีอีกคนหนึ่งมองเห็นเรือโจรสลัดลำหนึ่งอยู่ไกลๆ ซึ่งเป็นเรือสีชมพู มันเป็นของโจรสลัดอาวิดา เรือโจรสลัดที่รู้จักกันในชื่อมิสเลิฟดักมันได้ยิงปืนใหญ่มาทางนี้ทำให้ลังไม้ที่ว่ากระเด็นออกจากมือของกะลาสีเรือกลิ้งลงบันไดเข้าไปในครัว ความตื่นตระหนกเกิดขึ้นเมื่อเรือโจรสลัดโจมตีเรือสำราญโยนตะขอขึ้นข้างเรือ จากนั้นเหล่าโจรสลัดก็ขึ้นเรือกันมาได้ ผู้นำของกลุ่มโจรสลัดนี้ก็คืออาวิดาในขณะที่โจรสลัดกำลังโจมตีเรือ โคบี้เด็กหนุ่มที่เป็นทาสของอาวิดาแอบเข้าไปในครัวและสังเกตเห็นถังไม้ โคบี้จึงคิดว่าน่าจะมีเหล้าอยู่เต็มในนั้น จึงจะนำมันกลับไปที่เรือโจรสลัด ขณะที่กำลังกลิ้งมันออกไปอยู่นั้น โจรสลัดหลายคนเข้ามาจะเข้ามาช่วยโคบี้ แต่ถังไม้หนักเกินไป จึงจะเปิดออกมาชิมซะก่อนถังจะได้เบาลง แต่เมื่อโจรสลัดไร้นามคนหนึ่งกำลังจะทุบมันด้วยกำปั้น มันก็ระเบิดออกและกระโดดออกมา ชายผู้นี้ก็คือมังกี้ดีลูฟี่ที่เพิ่งตื่นจากการหลับสบาย สิ่งนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึง พวกโจรสลัดพยายามโจมตีลูฟี่ แต่พวกเขาก็พ่ายแพ้และหนีไปอย่างง่ายดาย ส่วนโคบี้รู้สึกทึ่งในตัวลูฟี่ ลูฟี่รู้สึกหิวข้าวจังเลย ลูฟี่และโคบี้ไปที่ห้องใต้ดินของเรือ ลูฟี่เริ่มกินแอปเปิลจากลัง ทั้งสองเริ่มสนทนากัน ลูฟี่ถามว่าเราอยู่บนเรือโจรสลัดหรือ โคบี้ตอบว่าไม่ใช่ แต่อยู่บนเรือสำราญที่ถูกโจรสลัดบุกจากนั้นลูฟี่ก็อธิบายว่าเรือบดของเขาถูกทำลายในกระแสน้ำวน ลูฟี่แทบจะเอาชีวิตไม่รอดด้วยการกระโดดลงไปในถังไม้ จากนั้นโคบี้ก็เล่าเรื่องตัวเองว่าวันหนึ่งเขาออกไปตกปลาแต่ขึ้นเรือผิดลำจึงถูกโจรสลัดของอาวิดาจับตัวไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็กลายเป็นทาสของพวกโจรสลัด ลูฟี่กล่าวถึงความฝันของเขาที่ต้องการจะเป็นราชาโจรสลัด แต่โคบี้อยากจะเป็นทหารเรือ โดยตระหนักว่าลูฟี่เป็นโจรสลัด ในขณะที่การสนทนานี้กำลังดำเนินอยู่ โจรสลัดของอาวิดาที่หนีไปได้ไปฟ้องกัปตันว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในถังอยู่บนเรือ และทุกคนก็ไม่มีใครสนใจแมวขโมยนามิที่กำลังปล้นโจรสลัด อันวิดาพุ่งทะลุเพดานห้องใต้ดินและเห็นลูฟี่โดยบอกว่าเขาไม่ใช่โรโรโนอาโซโร ลูฟี่จึงถามว่าอีอ้วนนี่เป็นใครทำให้อาวิดาโกรธ อาวิดาโจมตีแต่ลูฟี่จับโคบี้ไว้และพุ่งตัวออกจากห้องใต้ดินขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือ ลูฟี่ถูกโจมตีโดยกลุ่มโจรสลัดของอันวิดาแต่ทำให้พวกเขากระเด็นออกไปด้วยการโจมตีหมัดปืนยางยืดทำให้ทุกคนตกใจกับสิ่งนี้ลูฟี่อธิบายว่าเขาเป็นมนุษย์ยางที่กินผลปีศาจโกมุโกมุเข้าไปลูฟี่ต้องการค้นหาวันพีชและกำลังมองหาลูกเรือโดยคิดว่า10คนน่าจะกำลังดีอาวิด้าถามโคบี้ว่าใครสวยที่สุดในโลกอาวิด้าซึ่งฝึกโคบี้อยู่เคียงข้างเธอต้องตกใจเมื่อโคบี้ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลูฟี่ยืนหยัดเพื่อตัวเองและตะโกนว่าอาวิด้าเป็นแม่มดเห็นแก่ตัวอีอ้วนเหม็นเน่า สิ่งนี้ทำให้อาวิด้าโกรธอย่างแรงกลายเป็นคนหน้ามืดและโจมตีด้วยกระบองของเธอฟาดไปที่หัวของลูฟี่แต่เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ได้การโจมตีปกติแบบนี้ใช้ไม่ได้ผลกับมนุษย์ยางจากนั้นลูฟี่ก็ใช้การโจมตีด้วยหมัดปืนยางยืดอาวิด้าบินไปไกลตกทะเลเอาชนะเธอได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวลูฟี่สั่งให้กลุ่มโจรสลัดที่เหลือของอาวิด้าเตรียมเรือให้พร้อมสำหรับเขาและโคบี้จากนั้นพวกเขาก็กระโดดลงเรือและแล่นออกไปซึ่งเห็นนามิอยู่ในเรือของเธอแวบหนึ่ง ลูฟี่ร่องเรือออกไปสู่ทะเลสีครามลูฟี่ถามถึงนักล่าโจรสลัดที่โคบี้พูดถึงโคบี้บอกว่าเขาถูกทหารเรือจับตัวไปลูฟี่อยากได้ชายคนนั้นมาเข้าร่วมทีมลูฟี่ตัดสินใจรับโรโรโนอาโซโลเป็นสมาชิกคนต่อไป ที่ฐานทัพเรือในบริเวณใกล้เคียงมีชายคนหนึ่งสวมผ้าโพกศีรษะสีเขียวผูกติดอยู่กับไม้กางเขนเงยหน้าขึ้นมอง